คำว่ารู้สึกตัวเนี่ยไม่ได้รู้นอกตัว รู้สึกคือสติ ตัว คือกายกับจิตนะ รวมเป็นรู้สึกตัวเนี่ยก็มีสติรู้กายรู้จิตเท่านั้น รวมเป็นหนึ่งเดียวกันเลย ผมเองนี่ อิริยาบถยืนเดินเนี่ยทำไม่ได้หรอก ผมยืนไม่ได้เดินไม่ได้ นั่งก็ได้ไม่นานนะ สมัยก่อนนั่งได้ไม่นานหรอกไม่ถึง1 ชั่วโมง เดี๋ยวนี้ก็พัฒนานั่งได้นานหน่อย อิริยาบถส่วนใหญ่เนี่ยผมจะนอน อย่างเมื่อกี้เนี่ย โอ้ผมมาถึงตั้งแต่10 โมงกว่าๆนอน อิริยาบถคือนอน การนอนเป็นชีวิตปกติของผม ไม่ได้หลับ จะต้องนอน เพราะว่าร่างกายเนี่ยมันต้องอาศัยการเหยียดตัวยืดตัว เราเสร็จแล้วก็เพิ่งลุกขึ้นมานั่ง นอน แล้วการเจริญสติแบบเคลื่อนไหวเนี่ย ทำได้ทุกอิริยาบถเลย ผมก็อาศัยการปฏิบัติในอิริยาบถนอนเนี่ย นอนทำความรู้สึกตัว นะมันถูกจริตกับผมนะ ผมว่าญาติธรรมบางท่านอาจจะถูกก็ได้ มันเป็นจริตเป็นความเหมาะสมสำหรับสภาพพิการของผม ไม่ต้องเหมือนกันก็ได้นะ ใครถนัดเดินก็เดินรู้สึกตัวได้ ใครถนัดยืนก็ยืนใครถนัดนั่งก็นั่งรู้สึกตัว ใครถนัดนอนนั่งดีกว่า อย่าไปนอนรู้สึกตัว มันจะหลับ มันเป็นเฉพาะคน ก็อาศัยรูปแบบ การเคลื่อนไหว คือการมีสติรู้กาย รู้กายเคลื่อนไหว เจตนาเคลื่อนไหวใส่ใจที่รู้สึกตัวเนี่ยในเนื้อในตัวเราเนี่ย ว่าสายการพลิกมือ ซึ่งเมื่อที่เริ่มเจริญสติใหม่ๆเนี่ยผมเคลื่อนไหวได้น้อยมากเคลื่อนได้แค่แขนขวาเพียงข้างเดียวแขนซ้ายเนี่ยไม่ค่อยถนัด ข้างขวาเพียงข้างเดียวก็นอนพลิกมือเนี่ยตามแนวที่หลวงพ่อคำเขียนได้แนะนำ พลิกมือหงาย ให้มีสติเข้าไปรู้ พลิกมือคว่ำให้มีสติเข้าไปรู้ พลิกมือหงาย ให้รู้สึกตัว พลิกมือคว่ำให้มีสติเข้าไปรู้ เจตนาเคลื่อนไหว ใส่ใจที่รู้สึกรู้สึก อาศัยรูปแบบรู้กายอย่างนี้ รู้กายจริงๆนะ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ไม่ยุ่งกับเรื่องจิตใจไม่ยุ่งกับเรื่องความคิด กายานุปัสสนาสติปัฏฐานต้องรู้กาย เอากายเป็นฐานที่ตั้งสติ ไม่ห้ามความคิด แต่ว่าไม่ไปสนใจความคิด เรื่องจิตเรื่องใจเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน เอากายก่อนเอากายก่อนไปยุ่งเรื่องจิตมันก็จะฟุ้งไม่ได้รู้เรื่องกาย อาศัยรูปแบบแบบนี้ เจตนาเคลื่อนไหวใส่ใจที่รู้สึกรู้สึก แล้วก็รู้เฉยๆตามธรรมชาติ ไม่ต้องเพ่งไม่ต้องไปจ้องไม่ต้องบังคับ นะ รู้เฉยๆแบบสบายๆแบบผ่อนคลาย แบบไม่เข้าไปอยู่กับการเคลื่อนไหวแต่รู้เฉยๆสบายเลย ไม่ได้ใช้ความคิดอะไรใช้ความรู้สึกรู้สึก แล้วก็ทำให้ต่อเนื่อง นานๆ ผมทำตั้งแต่เช้าจนเย็น เนี่ยพลิกมือรู้สึกเนี่ยนอนพลิกมือไปไม่ได้ทำงานอะไรนะว่างงานนอนรู้สึกตัวไปตั้งแต่เช้าจนเย็นเวลาหลับแล้วก็ไม่ได้ทำนะหลับแล้วก็หลับไป การที่เรามามีเจตนาเคลื่อนไหวใส่ใจที่เรารู้เนี่ยรู้บ่อยๆต่อเนื่องกันนานๆเนี่ย มันก็เป็นการสอนจิต สอนจิตให้มันรู้สึก ไม่ให้มันคิดอะไร สอนจิตให้มันรู้มากกว่าให้คิด อันที่จริงเนี่ยจิตไม่ต้องสอนแล้วเรื่องความรู้สึก จิตจะเป็นธาตุรู้อยู่แล้ว จิตเขารู้อยู่แล้ว แต่ว่าจิตเนี่ยรู้ไม่เป็นระเบียบนะ มักจะรู้ไปนอกตัว รู้เรื่องคนนู้นคนนี้เรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องรสรู้แต่ข้างนอก ไม่เคยรู้เรื่องตัวเราเองเลย ข้างนอกเราเก่งนะรู้ฉลาดฉลาดมากแต่ไม่ฉลาดเรื่องตัวเองโอ้ต้องสอนจิตใหม่ ให้กลับมารู้ตรงนี้รู้ตรงนี้รู้ตรงนี้รู้ที่การเคลื่อนไหวของกาย รู้ตรงนี้ อย่าเพิ่งไปคิด นะ เพราะว่าชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย ใช้ความรู้ที่เกิดจากความคิดมาก ไม่เคยใช้ความรู้แบบรู้สึกล้วนๆโดยธรรมชาติเลย การเจริญสติให้ต่อเนื่องเป็นการสอนจิตให้รู้สึกรู้สึกให้เป็นระเบียบในการที่จะรู้สึกรู้เนื้อรู้ตัว จิตเนี่ย เมื่อถูกสอนบ่อยๆ จิตมันก็เชื่องนะ มันเชื่องนะ เหมือนลิงไงนะเราจับมาสอนบ่อยๆเนี่ยมันก็จะดิ้นรน เราจับมาล่ามมามัดมันก็ไม่ค่อยอยากจะดิ้นรนละคล้ายๆจิต จิตเมื่อถูกสอนบ่อยๆมันก็ง่ายที่จะรู้สึก มันง่ายที่จะรู้สึกมันยากที่จะหลงลืมแล้ว มันมีที่เกาะแล้ว ทีนี้ต่อไปมันก็รู้สึกไปเองมันเป็นเองเราสร้างเหตุปัจจัยให้มันรู้สึกเนื้อที่ตัวเราเนี่ย มันก็เป็นเองไปรู้เอง แล้วก็จะเกิดความขยัน ขยันที่จะรู้ บางทีไม่เจตนามันก็รู้ได้ เห็นได้ นะเนี่ย นี่เป็นการฝึกจิต ให้มันรู้สึก คนมีสติย่อมขยัน การที่ จิตเนี่ย อาศัยกายเป็นเครื่องอยู่ จิตอาศัยกายเป็นเครื่องอยู่ ก็จะรู้สึกเบาๆเบากายเบาใจ เพราะว่าอะไรเพราะความคิดไม่รบกวน ใช่ไหมที่เรารู้สึกหนักอกหนักใจนี่ไม่ใช่เรื่องของกายนะ เรื่องของความคิดทั้งนั้น มันหนักอกหนักใจแล้ว เพราะความคิดมันปรุงมันแต่ง ถ้ารู้เรื่องกายแล้วเนี่ยความคิดปรุงไม่ได้การเจริญสติเนี่ย ไม่ได้มุ่งกับความสงบนะ ไม่ได้มุ่งกับความสงบอย่างเดียว มุ่งให้จิตมันตื่นรู้ตื่นรู้ไว้ ให้มันตื่นรู้อยู่เสมอเสมอ อันที่จริงแล้ว ความรู้สึกตัว ทำให้จิตมันตื่นรู้แล้วเนี่ย มันมีสมาธิอยู่ในตัว เมื่อมีสติมันก็มีสมาธิอยู่ในตัว เป็นสัมมาสมาธิด้วย คือรู้ อยู่เฉยๆไม่ได้เข้าไปคลุกเคล้ากับอารมณ์ รู้อยู่ดูอยู่เห็นอยู่ อยู่กับเนื้อกับตัวไม่ได้เข้าไปคลุกเคล้ากับอารมณ์ รักษาจิตให้เป็นภาวะที่รู้ไว้ ไม่ต้องเข้าไปเพ่งไปจ้องกับอารมณ์นะ ก็เป็นสัมมาสมาธิอยู่ในตัวแล้วสัมมาสมาธินี่มันขจัดนิวรณ์ได้ นิวรณ์นี่ไม่กลุ้มรุมนะ ทุกครั้งที่มีความรู้สึกตัวแล้วก็ตื่นรู้เนี่ย มันจะไม่ง่วงหรอก ความง่วงเหงาหอนอนความสลดหดหู่ ความเบื่อความเซ็งเนี่ยเกิดขึ้นไม่ได้ อยู่คนเดียวก็ไม่เหงา ไม่เหงา ถ้าอยู่กับความรู้สึกตัว เมื่อจิตมันตื่นรู้เนี่ยมันก็ จะออกจากโลกของความคิดนึกแล้ว ความคิดปรุงแต่งฟุ้งซ่านเกิดไม่ได้ ไม่มีติดถ้ามีความรู้สึกตัว เนี่ยถือว่าเป็นภาวะที่วิเศษจริงๆยังไม่ข้ามนะ ตอนนี้แค่ดูเฉยๆยังไม่ได้ข้ามกระแสไปไหน ยังรู้สึกตัวดูอยู่เห็นอยู่ ชีวิตจะมีปัจจุบันมากยิ่งขึ้น ปัจจุบันเนี่ยทุกข์ไม่เกิดนะ ถ้ามีความรู้สึกตัวเนี่ยอยู่กับปัจจุบันเนี่ยทุกข์ไม่เกิด นะ ถ้าเรา สามารถเจริญสติไปนานๆเนี่ย ทำให้ต่อเนื่องเนี่ย การปฏิบัติเนี่ยจะก้าวหน้ามาก ผมเองเนี่ยนอนพลิกมือไปพลิกมือมารู้สึกตัวอย่างนี้ ตั้งแต่เช้าจนเย็น ต่อมาก็ใช้อาศัยการพลิกแพลง ชีวิตเราเนี่ยไม่ได้ไปเดินไปที่ไหนนอนอยู่บนเตียง ดับทุกข์อยู่บนเตียง <laughs> ไม่ได้ไปไหนความสามารถอยู่แค่รอบขอบเตียงฮะ ก็อาศัยการเคลื่อนไหวอยู่บนเตียงนั่นแหละเติมสติลงไป คนเราเนี่ยจะนอนเฉยๆมันไม่ได้หรอกก็มีการพลิกตัว พลิกตัวคือการเคลื่อนไหวของกาย เคลื่อนไหวแต่ละครั้งเนี่ยเรามีความรู้สึกเติมไปเรารู้สึกตัวว่าเราเคลื่อนไหว